พรฟ้า พรฟ้ารับโทรศัพท์ลูก
พ่อ ใครโทรมาเหรอจ๊ะ
แม่คุณอัศวินนะลูก
สวัสดีค่ะคุณน้า
จ้าหนูพรฟ้า เดี๋ยววันนี้น้าจะไปเยี่ยมหนูที่โรงพยาบาลนะ เอาอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรค่ะ ฟ้าเกรงใจ
ถ้าอย่างนั้น น้าเลือกไปให้เองแล้วกันเนาะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
แม่คุณอัศวินเขาจะมาเยี่ยมนะพ่อ
ป้าแววคะ เจ้าสัวออกไปทำงานหรือยังคะเราจะได้รีบออกไปโรงพยาบาลกัน
ถ้าทางวันนี้เจ้าสัวจะไม่เข้าบริษัทมั้งคะ แต่จะไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
หมายความว่ายังไงอะคะ คุณคะ คุณจะไปไหนล่ะคะ
ไปทำธุระที่ภูเก็ตนะ
มีงานด่วนเหรอคะ
ใช่ นี่ คุณไปกับผมด้วยนะ ผมให้เอกับแววจัดกระเป๋าให้คุณละ ไปเปลี่ยนชุดสิ
ทำไมต้องรีบไปขนาดนั้นนะคะ
ก็จะได้ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยไง เห็นคุณบอกว่าอยากให้จัดทริปภูเก็ตนี่ เอ๋แววเอาของขึ้นรถเลย
ค่ะ
เจ้าสัวจะไปภูเก็ตอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครับ
ตอนนี้ฉันทำได้แค่กันไม่ให้รัดเกล้าเจอพ่อของพรฟ้า ส่วนแกเนี่ยก็รีบจัดการเรื่องสองพ่อลูกนั้นก่อนที่ฉันจะกลับมา
ครับ